จากการปะทะเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการ กระชับพื้นที่แล้วก็ได้ทำการตรวจสอบพื้นที่นะครับพบว่าเป็นเป้ยา เสพติดนะครับเป็นเป้ของว้าสีเขียวนะครับข้างในเนี่ยก็จะบรรจุ พวก อาหารน้ำดื่มแล้วก็ที่สำคัญนะครับในกระสอบนี้ก็น่าจะเป็น ยาเสพติดนะครับยังไม่ทราบว่าเป็นประเทศใด เปิดดูหน่อย นะครับขั้นต้นนะครับสัญลักษณ์ก็คือตองเก้าห้าดาวสีแดงนะครับก็คือยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้า มีอันนี้ขั้นต้น จากการวิเคราะห์ก็น่าจะเป็นฝิ่นดิบนะครับอ่ะตรวจดูหน่อยว่าเป้หนึ่งมีเท่าไหร่
สี่
นับมา
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
นะครับสิบนะครับขั้นต้นก็น่าจะประมาณหนึ่งแสนเม็ดเดี๋ยวช่างภาพเข้ามาซูมดูได้นะครับตรงนี้เข้ามาซูมดูได้เลย นะครับว่าของกลาง นะครับเป็นยาบ้าของเก้าห้าดาวนะครับสัญลักษณ์สีแดง นะครับส่วนอีกเป้อื่นๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการ พิสูจน์ ทราบต่อไปนะครับ โอเคเรียบร้อย